ประกาศ สำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เรื่อง การตั้งวัด ในพระพุทธศาสนา ตามที่ นายวีระ น่าบัณฑิต ได้รับอนุญาต ให้สร้างวัดณบ้านไดอีเผือกเหนือ หมู่ที่สิบแปด ตำบลท้ายทุ่ง อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตรนั้น บัดนี้ ผู้รับอนุญาต ได้สร้าง ศาสนะ ขึ้น สมควรเป็นที่พำนัก ของพระภิกษุสงฆ์ และประกอบศาสนกิจแล้ว อาศัย อำนาจตามความในข้อสิบ แห่งกฎ กระทรวงการสร้าง การตั้ง การรวม การย้าย และการยุบเลิกวัด การขอรับ พระราชทาน วิสงครามสีมา และการ ยก วัดขึ้น เป็นวัดมี พระภิกษุสงฆ์ จำพรรษา พ.ศ. สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเก้า และด้วยความเห็น ชอบของพระมหาเถรสมาคม สำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จึงประกาศ ตั้งเป็นวัดขึ้น ในพระพุทธศาสนา มีฐานะเป็นนิติบุคคล ขึ้นมีชื่อว่า วัดป่าน่าบัณฑิต สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ วัดป่าน่าบัณฑิต สถิตสถาพร ตลอดกาลและนาน ประกาศและวันที่สามสิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงนาม โดย นายณรงค์ ทรงอารมณ์ ผู้อำนวยการ สำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เรื่องด้วย ข้าพเจ้า นางอุไรนายวีระ น่าบัณฑิต มีความศรัทธา ถวายที่ดินสร้างวัด ได้ดำเนินการ จนแล้วเสร็จ ตามคำสั่ง ดังกล่าว รออยู่นาน ทางวัด ก็มิได้มีการติดตั้ง ป้ายชื่อวัดป่าน่าบัณฑิต ข้าพเจ้านางอุไร นายวีระ น่าบัณฑิต ซึ่งเป็นกรรมการ ตามคำสั่งศาล ให้เป็นกรรมการ ตลอดไป จึงตัดสินใจ จ้างช่างทำป้าย วัดป่าน่าบัณฑิต ขึ้น นำไป ติดตั้ง ตรงทางเข้าวัดป่าน่าบัณฑิต เพื่อบอกเส้นทางเข้าวัด โดยใช้ เงิน งบประมาณส่วนตัว ไม่มีงบบริจาค การดำเนิน การ ถมที่ดินครั้งแรกเพื่อสร้างวัด ผู้ถวายที่ดินสร้างวัด ได้ใช้งบ ส่วนตัว ในการดำเนินงาน ตั้งแต่ทุ่งนาที่ว่างเปล่า ขุดดินบริเวณที่สร้างวัด เพื่อมาถมถนน เข้าวัด อีกประมาณห้าร้อยเมตร และถมบริเวณที่สร้างวัด ไว้ ตามภาพที่เห็น จะมีแต่ผู้ถวายที่ดิน สร้างวัดเข้าไปดูแล โดยไม่มี งบบริจาค สาธุ อนุโมทนาร่วมกัน นะเจ้าคะ